ที่ไหนไม่มีบารอกัตอย่าเข้าไป อะไรที่ไม่มีบารอกัตก็อย่าไปทำ คำว่าบารอกัตเป็นคำที่หมายถึงความดี แต่เป็นความดีที่เจริญงอกงามได้ และอาจจะงอกเงยและงอกงามอย่างมหัศจรรย์ อย่างที่อธิบายกฎแบบทั่วๆไปไม่ได้ ว่าทำไมเป็นเช่นนั้น ดังเช่นที่ท่านนบีบอกว่าอาหารคนหนึ่งกิน ก็ให้สองคนกินได้อิ่ม ถ้ามากินด้วยกัน หรือกรณีที่ผู้รู้จำนวนมากในยุคแรก สามารถท่องจำหรือเขียนตำราได้อย่างมากมาย อย่างอิหม่ามดอบารี อิหม่ามนะวาวี อิหม่ามอิบนุฮยัต ในแบบที่ยากที่คนในทุกวันนี้จะทำได้แบบนั้น นั่นแหละก็เพราะพวกเขาอยู่ในโลกแห่งการได้รับบารอกัต บารอกัตเป็นการให้จากอัลลอฮฺตะอาลา ไม่ใช่เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในตัวมันเอง และมันต้องมีสภาวะบางอย่างที่ทำให้มันเกิดบารอกัต อย่างเช่นสภาวะยามเช้า หลังละหมาดซุบฮีไปจนถึงเที่ยง ดังที่ท่านนบีได้เคยดูอาไว้ให้เป็นเวลาที่มีบารอกัตสำหรับประชาชาตินี้ ดังจะเห็นการเรียนรู้และการทำงานของมุสลิมในอดีตจะโฟกัสกับช่วงเวลานี้เป็นพิเศษ ความมีบารอกัตนั้นจะปรากฏในการงานที่เริ่มต้นด้วยบิสมิลลาห์ และดำเนินไปอย่างสงบและยึดโยงอยู่กับสุนนะห์ การงานใดที่เต็มไปด้วยเสียงเอะอะโวยวาย และผู้คนพร้อมจะบวกกันตลอดเวลานั้น ไม่ใช่การงานที่มีบารอกัต การงานที่มีบารอกัตอยู่กับการงานที่มีอัคลาก มีปัญญา ฮิกมาและใช้การปรึกษาหารือชูรอ ในมิติที่เข้าถึงเจตนารมณ์ของมันได้ เมื่อทำอะไรให้ลองคิดถึงความมีบารอกัตสักนิด และลองเลือกทำอะไรในแบบที่มีบารอกัต แล้วจะพบว่าชีวิตมันเหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำฝนและอยู่ในฤดูกาลที่ถูกต้อง มันย่อมจะเป็นความเติบโตขึ้นมาอย่างเห็นได้ทันที เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละห์ ขอให้บารอกัตคงอยู่กับพวกเรา ในทุกๆกิจการงาน อามีน